มานี่เร็วมานี่มามานี่มา เร็ว ก่อนลูกนั่งถ้านั่งแล้วแต่เดี๋ยวได้กินนั่งลูกนั่ง ตามหาเจ้าของให้ไง นั่ง
อ่า
น่ารักมาก เก่งมาก น่ารักมาก
เดี๋ยวช่วย
บ้านน้องเจ้ยอยู่ไหนครับ
อ๋อ
บอกได้ไหม
อ๋อเจอครั้งแรกก็คือพี่ไม่แน่ใจว่าเขามาจากไหนนะคะแต่ที่พี่เจอครั้งแรกอะตอนเย็นที่แต่ว่าเขาว่าเดินไปเดินมาแต่ว่าไปทักคนนู้นคนนี้เหมือนเราก็กลับมาจากทำงาน เสร็จปั๊บเห็นเขาก็มา คือเหมือนอยากถามอะแต่ไม่มีใครใส่ใจไง คือเราก็ถือเออปกติของสัตว์อะไรแบบนี้ก็เรื่องธรรมดาแต่พอเช้าขึ้นมานะคะพี่เห็นเขานอนร้องไห้ ที่ใต้รถพี่อะ ใต้รถนอนแบบน้ำตาไหลแล้วก็เราก็ดูดูดูเออเท้าเขาก็แบบเหมือนเขาเดินมาไกลอะไรอย่างเงี้ย เท้าอ่ะมีบวมเป็นสีแดง แล้วก็เลยคุยกับเขา <laughs> คุยนะ <laughs> คุยว่าลูกมาจากไหนทีนี้ บอกว่า เออถ้างั้นเดี๋ยวลูกออกมานั่งได้ไหมคะเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ให้เผื่อมีใครมาดูลูกแล้วจำได้อะไรอย่างนี้ เขาลุกขึ้นเลยนะ เชื่อไหมคะเขาลุกขึ้นเลยนะลุกขึ้นแล้วก็มานั่งข้างล้อรถอะ ลุกขึ้นมานั่งข้างล้อแล้วก็ถ่ายแบบเขาแบบงอยๆอาจจะว่าแบบ หิวหรือว่าอะไรเราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าการช่วยชีวิตเราถือว่าเราทำได้ก็คือช่วยให้เขามีบ้านใหม่ เผื่อเจ้าของเดิมเข้ามาแล้วก็เห็นอาจจะแบบ คือพากกันอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเขามาเจอกันอ่ะ คือต่างคนต่างคิดถึงอ่ะเจ้าของก็น่าจะคิดถึงเขาก็คิดถึงเจ้าของทีนี้พอตอนโพสต์เสร็จ พอโพสต์เสร็จปั๊บ ก็เอาอาหารอะไรไปให้เขาที่ตรงนั้นเลย แต่เขาทานน้ำเยอะมาก แต่เหมือนเดินมาไกลเนาะความรู้สึกทีนี้เสร็จปั๊บ ว่าพอนั่งนั่งปั๊บบางทีเขาก็ไปนั่งส่วนมากอาจจะนั่งมองที่ถนน เขาจะไปนั่งมองฝั่งนู้นมันจะเป็นคลินิกหมอไง นั่งมองมองแล้วก็มองอยู่แบบเนี้ยบางที รถมาพอรถมาถึงจอดทุกคันรถที่ก็มาจอดอยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะวิ่งไปแล้วก็วิ่งไปถึงแบบเหมือนถาม แต่ไม่มีใครใส่ใจแบบสัตว์เนาะไม่มีใครใส่ใจ ก็เดินกลับมาคือไม่มีใครใส่ใจก็เดินกลับมานั่งที่เดิมพอรถคันใหม่มาก็ไปอีก แล้วก็มานั่งที่เดิมอยู่แบบเนี้ย เหมือนเขาหมดหวัง หมดหวังที่ว่า คือไม่มีใครใส่ใจแต่จริง ๆ แล้วอ่ะ เขาสื่อ แต่ความรู้สึกคือเราของเราเนาะหนึ่งชีวิตที่เขาอยากเจอเจ้าของ
บ้านน้องอยู่ไหนบอกได้ไหม ร้องไห้หรอ เสียใจหรอ เสียใจหรอ เสียใจ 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 เช็คที่ตาหน่อยเร็ว เสียใจเหรอลูกเสียใจเหรอ โดโด
โอ้โด ตามหาเนาะกลับบ้านโอ้ดวงมองตา
ก็ไปนั่งตรงนั้นแล้วก็เดินไปเดินมาแล้วก็มานั่งที่เดิม